เอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเป็นเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็มีสาระดีๆอีกแล้วนะภายในช่องพี่เดฟทีวีวันนี้นะฮะจะมาสอนเทคนิคนะฮะวิธีการโอนเงินให้เพื่อนสำหรับซิมทรูนะฮะ ก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลย มาใครที่กดติดตามกดไลค์เรียบร้อยแล้วจะมาอธิบายกันเลยนะฮะ ตอนนี้นะเครื่องที่ผมใช้งานอยู่นะฮะก็คือรุ่น Huawei วาย หก สองพันสิบเก้า นะฮะ พอดีมันมี แอปนะฮะสำหรับโอนเงินให้เพื่อนสำหรับซิมทรูอยู่ภายในเครื่องอยู่แล้วนะไม่ได้ไปดาวน์โหลดอะไรมาเลย ก็ลองโอนเงินดูลองอะไรดูมันก็สามารถใช้งานได้นะฮะวันนี้จะมาอธิบายวิธีการโอนเงินนะ ก็คือ มันจะมีเจ้าแอปนี้นะฮะนี่นะเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูนะฮะมันสามารถโอนเงินให้เพื่อนได้นะฮะสำหรับซิมทรูนะฮะ ก็ใครที่ไม่มีแอปตัวนี้นะฮะก็ สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะฮะมันจะเป็นคลิปเก่าหน่อยนะฮะมันก็สามารถดาวน์โหลดเจ้าแอปโอนเงินสำหรับซิมทรูนี้ได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวจะมาอธิบายต่อเลย การที่จะโอนเงินให้เพื่อนได้สำหรับซิมทรูนี้ซิมเจ้าเจ้า เจ้าหลักอะเจ้าเครื่องหลักนะที่จะโอนเงินให้เพื่อนนะ ต้องมีอายุการใช้งานอย่างน้อย หกถึงเจ็ด เดือนหรือหนึ่งถึงหนึ่งปีถึงสองปีนะต้องเป็นซิมรุ่นเก่านะฮะจึงจะสามารถที่จะโอนเงินให้เพื่อนได้นะฮะมันจะสุ่มนะว่าซิมไหนซิมเก่าที่จะสามารถโอนเงินให้เพื่อนได้นะบางซิมเก่าก็ไม่สามารถโอนได้นะมันแล้วแต่ดวงเรานะฮะแล้วแต่ซิมที่ใช้งานมานานนะฮะแต่ถ้าเป็นซิมรุ่นใหม่นะฮะไม่สามารถที่จะโอนเงินได้เลยนะฮะย้ำเลยนะว่าไม่ไม่ได้เลยอ่ะผมลองดูแล้วนะฮะถ้าถ้าเป็นซิมรุ่นใหม่ต้องเป็นซิมรุ่นเก่าๆนะฮะอายุการใช้งานอย่างน้อยหนึ่งปีสองปีสามปีนะมีโอกาสที่จะได้ เอาละครับก็จะเข้าเรื่องกันต่อเลยนะฮะ ก็ถ้าดาวน์โหลดมาแล้วถ้าของ ทุกคนนะถ้าถ้าเป็นแบบผมนะฮะ ให้จิ้มลองจิ้มอันไหนก็ได้นะฮะให้เป็นเข้าไปแล้วมันเป็นเมนูแบบนี้ มันจะมีอยู่สอง สองอัน ส่วนใหญ่ผมจะใช้อันที่สอง นี่อันที่สองนี้นะ เอ็ม ที เขาพอเข้ามาในหน้านี้แล้วให้ทำการตั้งรหัสผ่านก่อนเลยนะตั้งรหัสผ่านก็ง่ายๆมากเปิดเข้ามานะฮะมันก็จะบอกว่าให้ใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะฮะ ให้ใส่ตามผมเลยนะฮะยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างนะ ศูนย์สามเอ้ยไม่ใช่ สองเก้าศูนย์สามสอง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และจากนั้นนะฮะก็ให้ทำการตั้งรหัสผ่านนะฮะตั้งง่ายๆเลยเอาแค่จำได้ง่ายๆคือก็คือหนึ่งสองสามสี่ หลังจากนั้นนะฮะมันเดี๋ยวจะมีข้อความยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่เจ้าแอปนี้ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันจะเด้งขึ้นมา มายังเนาะโอเคมาแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่นี่นะฮะระบบการโอนเงินของซิมทรู แล้วก็กลับเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะโอนเงินให้เพื่อน จากนั้นนะฮะให้ทำการใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเพื่อนหรือว่า ของใครก็ได้ในญาติพี่น้องผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะผมจะเอาเบอร์ซิมสองของผมภายในเครื่องนั้นทุกคนก็จะได้เห็นนะว่ามันเข้าจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตเซ็นเซอร์เบอร์ โอเคหลังจากนั้นก็กดตกลง แล้วก็เลือกจำนวนเงินนะฮะมีขั้นต่ำตั้งแต่สิบบาทถึงห้าสิบบาทนะฮะ และอันที่สำคัญคือมันมีค่าธรรมเนียมสองบาทด้วยนะฮะมันไม่ได้โอนฟรี โอเคก็จะใส่จำนวนเงินสิบบาทไปก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นก็คือใส่รหัสผ่านของเราหนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นก็ยืนยันการเติมเงินให้เบอร์โทรศัพท์หมายเลขตึ๊ดๆๆแล้วก็กดตกลงนะตรวจสอบให้ดีก่อน เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวเราจะจะมีข้อความยืนยันบอกเรานะฮะว่าเราโอนเงินให้ใคร มันจะมีบอกเลย ของผมก็จะเด้งทั้งซิมหนึ่งซิมสอง อ้าวบันไลแล้วนะฮะมันโอนไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าผมโอนไปแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษค่ะคุณโอนเงินครบสองครั้งแล้วในวันนี้อ๋อมันให้โอนเงินวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งถ้าโอนเต็มจำนวนก็คือ เอาให้เต็มหน่วยเลยคือห้าสิบบาทอาจจะผมยกตัวอย่างให้ดูข้างบนนี้แล้วกันนะฮะก็คือ เพิ่งโอนเมื่อกี้แหละ แต่ผมลืมลืมอัดไอเนี่ยลืมโปรแกรมมันมันมันหลุดของมันเองเลยเลยต้องถ่ายใหม่ อ่าอย่างเช่นผมโอนเงินไปแล้วนะฮะจำนวนเงินสิบบาทมีค่าธรรมเนียมอยู่สองบาทให้หมายเลขตึ๊ดๆผมโอนเงินไปให้ซิมสองแล้วซิมสองก็จะได้รับข้อความคุณได้รับโอนเงินสิบบาทจากหมายเลขตึ๊ดๆคงเหลืออยู่สิบบาทใช้งานได้ถึงวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบสอง สองห้าหกสาม นี่โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะใครที่ดาวน์โหลดไม่เป็นนะฮะไอ แอปโอนเงินสำหรับซิมทรูนะ ก็เดี๋ยวผมย้ำอีกทีนึงจะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะมันอาจจะเป็นคลิปเก่าหน่อยนะฮะวิธีการดาวน์โหลดเจ้าแอปโอนเงินนะก็มันก็ได้จริงๆนะฮะได้เฉพาะบางเครื่องนะย้ำอีกทีนึงนะฮะ ถ้าไม่ได้ยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะก็มันแล้วแต่บางเครื่องที่จะสามารถรองรับได้นะฮะแอปตัวนี้โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe